เกือบไม่รอด อาร์ต พศุตม์เจอเหตุก่อสร้างถนนพระราม2ถล่ม หลังจากเมื่อวันก่อนนะคะได้เกิดเหตุการณ์คานก่อสร้างบริเวณถนนพระราม2เนี่ยได้ถล่มลงมาค่ะทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวล่าสุดค่ะคุณอาร์ต พศุตม์เนี่ยได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยรู้สึกกลัวมากเนื่องจากต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้ทุกวันเลยค่ะแต่ว่าเคราะห์ดีที่เมื่อคืนเนี่ยตนได้ขับรถไปทางสาย4แทนโดยในข้อความนะคะระบุเอาไว้ว่าตอนแรกๆไม่กลัวพอวันนี้เริ่มกลัวและไม่ใช่แค่เศษหลุดร่วงนิดหน่อยแต่นี่ถล่มลงมาเลยแล้วผมเนี่ยต้องขับรถผ่านเส้นนี้ทุกวันเอายังไงดีวะเนี่ยกู #พระราม2ดีนะเมื่อคืนหนีออกสาย4งานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างยังพังทลายขนาดนี้งานเสร็จแล้วจะได้มาตรฐานไหมเนี่ย ย้ายบ้านค่ะทำไมเส้นนี้ปัญหาเยอะจริงแถวบ้านเลยค่ะเกิดเหตุการณ์อีกแล้วทำเอาหวาดระแวงกันไปหมดนะคะสำหรับผู้ที่ใช้ท้องถนนเส้นพระราม2ขับผ่านไปผ่านมาไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ค่ะสำหรับคุณอาร์ต พศุตม์เนี่ยนะคะเป็นนักแสดงแล้วก็นายแบบค่ะที่มีผลงานในวงการบันเทิงมากมายเลยนะคะเริ่มต้นจากการเดินแบบเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ได้รับโอกาสไปแสดงละครและก็ภาพยนตร์อีกมากมายจนกลายเป็นที่รู้จักในบทบาทที่หลากหลายค่ะผลงานที่เป็นที่รู้จักนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงเงาสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะสามีตรีตาลอยเล่มารยาค่ะและก็ยังมีชื่อเสียงด้านกิจกรรมเพื่อสังคมอีกมากมายค่ะการช่วยเหลือสังคมชุมชนและก็สัตว์ที่เดือดร้อนค่ะ